สวัสดีครับ คลิปนี้ พระอาจารย์ปราโมทจะพูดถึง พระ พระที่ได้ มาจะเอาไปทำอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราไม่คุ้นหน้าคุ้นตาพระอาจารย์ปราโมทนะครับ เดี๋ยวเราจะให้พระอาจารย์แนะนำ แนะนำองค์ก่อน แนะนำรูปก่อนนะครับ ว่าเป็นใครมาจากไหน แล้วสองคนนั้นคุ้นหน้าคุ้นตาก็ต้องแนะนำเหมือนกันนะครับเผื่อใครมาเปิด เผื่อมาใครมาเปิดคลิปนี้ดูเป็นครั้งแรกนะครับ กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
เจริญพร อาตมาพระครูศรีพัฒนวีราภรณ์ หรือชื่อเดิมปราโมทมหาวิริโย เป็นเจ้าอาวาส วัดพระราชวังกบิลพัสเนปาล
ประเทศเนปาลนะครับ
ก็ ประเทศเนปาล
สถานที่ตรัสรู้ตประสูติ
สถานที่ประสูติใกล้ๆสถานที่ประสูติห่างจากที่ประสูติประมาณสักสามสิบกิโล
ครับ
อยู่ใกล้กับวัดไทยนิโคธาราม
ครับ
ของอาจารย์พระครูนิโคตบุญญากรหรืออาจารย์น้อย
ครับ
ก็ วันนี้คุณโยมนิวัฒน์แจ้งอริยวงศ์ ได้ถวาย พระสมเด็จเอาไว้ เผื่อมีโอกาสก็จะได้ ญาติโยมได้ทำบุญที่วัดพระราชวังกบิลพัส ในการทำนุบำรุงวัด ก็จะได้มอบ วัตถุมงคลนี้ให้กับ ญาติโยมเพื่อที่จะได้ นำไปบูชาเก็บไว้เป็นเครื่องบูชาสักการะ เป็นลำดับสืบต่อไป
พระอาจารย์ครับ วัดของพระอาจารย์กำลังก่อสร้างหรือทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
วัดสร้างก็ถือว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าสถานที่พักก็มีแล้ว
ครับ
มีศาลา มี ห้องครัว มีโรงเรียนด้วยนะ มีโรงเรียนสร้างเป็นโรงเรียนด้วย เด็กๆเนปาลเนี่ยมาเรียนมาเรียนหนังสือ
ครับ
ทุกช่วงเย็นเด็กเนปาลเนี่ยจะมาสวดมนต์ทุกวัน
ครับ
มาสวดมนต์ทุกวัน
ถ้าญาติโยมคนไทยไปแสวงบุญมีที่พักยังไงครับพระอาจารย์
ที่พักก็ถ้าคนไปคณะหนึ่งประมาณสักสิบห้าคนนี้ก็พอดี
ครับ
นะมีมีอาคารที่พักให้
ครับ
นะ โดยมากโยมก็จะไป แค่ ลุมพินีสถานที่ประสูติ
ครับ
มีเวลาแค่หนึ่งวัน
ครับ
ไปไหว้พระที่ประสูติแล้วก็กลับเข้าอินเดียเลย
ครับ
แต่ถ้าจะมาที่กบิลพัสนิโคธารามอย่างน้อยก็ต้องมาสักสองวันวันหนึ่งก็ถวายถวายเป็นพุทธบูชาที่ประสูติไหว้พระพุทธ พระเบบี้วุฒดา
ครับ
แล้วก็อีกวันหนึ่งเราก็สามารถที่จะมาศึกษา พุทธประวัติเส้นทางของนิโคธารามที่พระเจ้าเสด็จกลับมาโปรด โปรดพระประยุรญาติ ที่นิโคธาราม
ครับ
ซึ่ง เขาเรียกว่าเป็นวัดที่พ่อสร้างให้ลูก
ครับ
ปกติที่อื่นจะเป็นเศรษฐีหรือพระราชาสร้างให้พระพุทธเจ้าแต่นี้พ่อก็คือพระเจ้าสุโธทนะสร้างให้
ครับ
อ่าก็เรียกว่าให้พระพุทธเจ้ากลับมาเยี่ยมพระประยุรญาติหรือมาเยี่ยมวัง
พระอาจารย์ครับร่องรอยพุทธประวัติที่นั่นมีอะไรบ้างครับที่ที่ยังยังมองมองเห็นอยู่เป็นสถูปเจดีย์หรือเป็นอะไรครับ
ก็เป็นโบราณสถานอย่างเช่นที่นิโคธารามเป็นโบราณสถานก็เหมือนกับโบราณสถานที่สุโขทัยอยุธยาก็จะเป็น
ครับ
ซากปรักหักพังอยู่ตรงนั้น
ครับ
ที่นิโคธาราม ที่เก่าแก่ของสมัยนั่นแหละนะ
ครับ
สมัยของพระพุทธเจ้านั่นแหละ แล้วก็ที่กบิลพัสก็เป็นวังเก่ากบิลพัส
ครับ
วังเก่ากบิลพัสที่ เจ้าชายสิทธัตถะประทับอยู่ที่นั่นตั้งแต่ประสูติจนถึงอายุยี่สิบเก้าปี
ครับ
จึงออกบวชเป็นนั่นแหละได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระอาจารย์ครับคนไปดูอะไรกันครับที่กบิลพัส
กบิลพัสก็โยมมากก็ไปชมวังเก่า
เหมือนสุโขทัย
อ่าใช่
ครับ
มีซากอยู่ฮะมีมีซากอยู่
มีมี มี
ครับ
ก็คล้ายๆกับ ที่สาวัตถี
ครับ
สาวัตถีก็จะเป็นซากโบราณสถานนี่ที่มีบ้านของ อนาถบิณฑิกเศรษฐีมีบ้านของ องคุลิมานแต่ว่าที่
ครับ
วัดที่กบิลพัสหรือพระราชวังกบิลพัสนี่ก็จะเป็นโบราณสถานเช่นเดียวกันแต่ว่าตรงนี้จะมีต้นไม้อย่างน้อยก็ สองถึงสามร้อย ปีขึ้น
ครับ
มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆ
ครับ
อ่า
พระอาจารย์ครับการสร้างวัดที่นู่นลำบากขนาดไหนหรือต้องใช้ความเพียรพยายามขนาดไหนครับ
การสร้างก็ธรรมดา
ครับ
ที่ เนปาลหรือที่อินเดียก็แล้วแต่ก็ สถานที่ ก็ต้อง คนท้องถิ่น ช่างท้องถิ่นแต่ว่าที่ควบคุม สถานที่จริงๆก็เป็นช่างไทยเรานี่แหละ
ครับ
แต่ว่าคน ไอ้คนงานอะไรเงี้ยก็ให้คนเนปาลหรือคนอินเดีย
ครับ
เป็นคนทำ
อ่าที่นู่นเขาไม่ค่อยนับถือพุทธศาสนาเมืองนี้นับถือเยอะไหมครับพระอาจารย์
โดยมากเขาฮินดู
ฮินดู
ทั้งทั้งเนปาลทั้งอินเดียฮินดูนะ
ครับ พระอาจารย์พอพุทธศาสนากลับไปฟื้นฟูนี่เขารับหรือต่อต้านครับ
อ่าก็เขาก็ถือว่ารับนะเพราะว่าเอ่อมันก็เป็นการ จอยกันได้มิกกันได้ฮะอ่าก็เขาก็นับถือเทพอ่านับถืออ่าเขาก็คิดว่าพุทธเจ้าเป็นอะไรอวตารอีกองค์หนึ่งของเขาอะไรเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
อ่าเขาก็มา อ่าอย่างเช่นที่วัดเนี่ยเราก็มีพุทธรูปแล้วก็ให้คนได้มาอ่าเด็กๆก็มากราบมาไหว้แล้วก็มีกิจกรรมมีอ่าวันสำคัญสำคัญแล้วก็มี <coughs> อะไรแจกจ่ายให้เขา <coughs> ก็ว่าสงเคราะห์เขา
ครับ พระอาจารย์ครับในเมืองพระอาจารย์นี้วรรณะอะไร
อ่า
คนคนอยู่เมืองอาจารย์นี่เป็นวรรณะแพทย์พราหมณ์สูตรกษัตริย์หรือจันทา
อยู่ก็เป็นแบบชาวบ้านธรรมดานี่แหละ
ครับ
<coughs> เป็นแบบชาวบ้านธรรมดาก็ถือว่าอ่าวันนะ
ครับ
อ่าก็ถือว่าวันนะแบบชาวบ้านแบบอ่าชาวไร่ชาวนา
ครับ
อ่าธรรมดา
พระอาจารย์ครับไปไปอินเดียเนี่ยเราพบสัจธรรมหรือปรัชญาอะไรบ้างครับพระอาจารย์พูดถึงนิดนึงครับว่าถ้าไปอินเดียเนี่ยไม่ต้องเรียนรู้อะไรแค่ไปก็ได้ปรัชญาอะไรบ้างครับ
ใช่บางทีเรา อ่าศึกษาเราเรียนจากตำรับตำรา
ครับ
มันก็ไม่ได้เห็นด้วยตำตานะ
ครับ
เราไปเราก็ได้ไปรู้ไปเห็นด้วยตัวของเราเอง
ครับ
อ่าสถานที่ <coughs> ต่างๆบางทีก็ อ่าถ้าเราไป <coughs> เห็นแค่ อ่า ก้อนอิฐก้อนดินเอ่อมันไม่ไม่ไม่ได้มองทะลุอ่าลงไปว่าเอ่อประวัติมาเป็นยังไง มันก็ไม่ลึกซึ้ง
ครับ
แต่ถ้าเราไปแล้วก็อย่างเช่นญาติโยมที่ไปเนี่ย ก็อ่าไป <coughs> แล้วก็มีพระธรรมวิทยากรบรรยายให้ฟังว่าเออสถานที่แห่งนี้เกิดเรื่องเอ่อเหตุการณ์มีเหตุการณ์อะไรต่างๆ อยู่ตรงนี้อ่าก็จะเล่าสู่ญาติโยมฟังอ่าก็เขาก็จะอินเข้าไปอีก
ด็อกเตอร์ไปมากี่เที่ยวแล้วครับ
ผมไปอินเดียมาห้าเที่ยวแล้วครับ
ห้าเที่ยว
ห้าเที่ยว
ได้ได้ได้ปรัชญาหรือได้แนวคิดอะไรมาบ้างครับ
ได้ปัญญาก็คือเราได้ไปสัมผัส โบราณสถานต่างๆเนี่ยพุทธสถานต่างๆเนี่ยก็ทำให้เรามี มีสายตากว้างไกลขึ้นเราได้ ได้ไปเรียกว่าประสบด้วยตนเองนะครับแล้วก็ได้ไปทำบุญตามสถานที่ต่างๆเช่นที่พุทธคยาที่ลุมพินีนะครับโบราณสถานแล้วก็ที่ ป่าอิสิปตนมฤคทายวันที่สารนาถอะไรต่างๆเนี่ย ก็เป็นเป็นร้อยเรื่องความอะไรต่างๆที่เราเรียนมาจากในสมัยเด็กๆเนี่ย
ครับ
มีดวงตาเห็นธรรมเลยว่างั้นเถอะนะฮะ
ครับ
ว่า พุทธประวัติเนี่ยเราได้เห็น จากสถานที่แท้จริง แล้วเราได้ไปสวดมนต์เราได้ไปทำบุญเราได้ ทำให้เราเนี่ยเกิด ปิติ มากมาย ปิติมากมายแล้วก็เวลาไปนั่งสมาธิตามสถานที่ต่างๆเนี่ยนะครับผมก็ไปมาหลายเที่ยวคนที่ไปกับผมเนี่ยผมพาไปหลายเที่ยวคนที่ไปกับผมเนี่ยนะไปกราบ เอ่อที่ กุสินารา สถานที่ปรินิพพานของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ นี่มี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  พระ พระนอนนะฮะพระปางปรินิพพานเนี่ยนะ
อ่าปางมัน
ผมพาเข้าไปเนี่ยนะฮะบางคนเนี่ยนั่งขนาดนั่งสวดมนต์อยู่นั่ง สมาธิอยู่เนี่ยน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว
แต่ก่อนไปนี้เขาไม่อยากไป
ก่อนไปเขา
มีไหมครับ
ก่อนไปเขาไม่อยากไป
ครับ
แต่ไปมาแล้วอยากจะไปอีก
ก่อนไปไม่อยากไปหลายคนนะครับพอไปแล้วอยากไปอีกไปเองเลย
ครับ อยากไปอีก ใช่ครับไปเองไปอีกอยากไปอีกอย่างผมเนี่ยไปมาสี่ห้าเที่ยวเนี่ย
ครับ ครับ
ก็เรียกว่าตอนนี้ก็อายุเยอะแล้วจะไปอีกก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจัดคณะพิเศษไป
ครับ มาทางอาจารย์บำเพ็ญบ้าง เคยไปมากี่ครั้งครับ นี่
ก็สักสองสามครั้งแต่ผมไปแค่พุทธคยา
ครับ
ครับ
ได้อะไรมาบ้างครับอาจารย์
ก็
ในฐานะเป็นครูสอนวิสอนหนังสือมาก่อน
ก็ได้เห็นภาพตามที่เราได้เคยเรียนรู้มาในหนังสือนะฮะ
ครับ
ได้ไปเห็นภาพจริงๆ มันก็ทำให้มีความรู้สึกว่า ภาพความเชื่อมโยงของในในประวัติศาสตร์ที่ได้พูดถึงอ่ะกับภาพของความเป็นจริงนะมันเชื่อมโยงแล้วอย่างเช่นเราไปที่เขาคิชกูฏเนี่ยจะเห็นภาพลานของพระพุทธเจ้าที่ได้มีการ
ครับ
เทศนาบนนั้นนะที่มีเทวทัตพระเทวทัตอะไรมีช่องมีปล่องอะไรนะมัน
ครับผม
ไม่ชัดเจนแล้วไปดูต้นโพไปดูแม่น้ำไปดูอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าน่าไปและที่สำคัญก็คือได้เห็นความแตกต่างระหว่างประเทศไทยกับประเทศอินเดีย
ครับ
โดยเฉพาะที่ พุทธคยาน่ะคนยากจนมากนะครับ
เราเป็นเราบุญของเราที่เกิดเมืองไทย
ก็ก็ก็ดี คนที่เกิดเมืองไทยนี่ ก็ถือว่าบุญที่สุดแล้วครับ
ครับ
บุญที่สุดแล้วครับครับ
พระอาจารย์ครับ วัดที่ที่เราไปสร้างในอินเดียเนี่ย เราเราเราไม่ได้สร้างเพื่อคนอินเดียอย่างเดียว เราสร้างเพื่อคนไทยและพุทธศาสนิกชนทั่วโลกยังไงครับพระอาจารย์
ก็ตามที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระธรรมโพธิวงศ์ ให้สร้างวัดใน อินเดียเนปาลวัดต่างๆที่ ที่ที่ที่เราไปอยู่เนี่ยก็โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระธรรมโพธิวงศ์ได้ส่งพระ
ครับ
ลูกศิษย์ไปอยู่ประจำตามวัดต่างๆก็ท่านก็บอกเสมอว่าเราสร้าง เราสร้างวัดเราไม่ได้สร้างให้พระอยู่ ก็คือสร้างให้กับพุทธศาสนิกชน ที่ไปจาริกแสวงบุญเนี่ยไปกราบไหว้พระได้มีโอกาสได้มา ทานข้าวที่วัดได้มาทาน น้ำชากาแฟได้มาเข้าห้องน้ำ
ครับ
ได้มาพักผ่อนอิริยาบถ เพื่ออำนวยความสะดวกในตรงนี้
ครับ
จึงสร้างตามพุทธสถานที่ต่างๆตรงนี้ ตามที่ต่างๆ
อ่า เจ้าเจ้าคุณบอกว่าให้ไปให้เป็นนโยบายของท่านเลย
ใช่ ก็คือวัดต่างๆเนี่ยก็คือท่านบอกว่า เราสร้างวัดเราไม่ได้สร้างให้พระอยู่ อ่าก็คือ
สร้างให้พุทธศาสนิกชน
ให้ให้สร้างพุทธศาสนิกชนที่มา
ครับ
ไหว้พระจาริกแสวงบุญ
พระอาจารย์ถามข้อมูลเพิ่มเติมนิดหนึ่งครับ ในอินเดียวัดของชาติไหนมากที่สุด ประเทศไหนมีมากที่สุด
น่าจะคนไทยนะ
คนไทย
ใช่
คือ
<laughs> แค่พุทธคยานี้ก็ประมาณเกือบยี่สิบวัดแล้ว
มีเกือบคือวัดในเมืองไทยวัดใหญ่ๆเนี่ย ไม่เช่น ไม่ว่าจะเป็นวัดปากน้ำวัดอะไรเขาก็ไปสร้าง
อ่าใช่
ครับผม
ที่พุทธยาโดยมากจะอยู่พุทธยาเยอะ
ครับ
ใช่
อันนี้ที่กบิลพัสนี่มี
ที่คือเอกเบลพัฒของไทยของไทยเรามีสี่วัด
ครับ
ก็คือวัดไทยลุมินี
ครับ
วัดไทยนิโคธาราม
ครับ
วัดพระราชวังกบิลพัสแล้วก็วัดไทยรามคาม
ครับ
วัดไทยรามคามก็คือเพิ่งเพิ่งสร้างใหม่อยู่อยู่ใกล้กับอ่ารามคามสถูปสถูปที่ยังไม่ได้ขุดค้นบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า
ครับ ครับ
สถูปตรงนี้
นี่นะครับ
นะ
อ่ะ
อันนี้จะเกี่ยวข้องกับพญานาคด้วยนะถ้าสายมูต้องการเกี่ยวกับเรื่องพญานาคนะตรงนี้ รามคาม
พระอาจารย์ครับ พระที่เป็นมัคคุเทศก์หรือนำเที่ยวที่นู่นเขาเรียกว่าพระหลวงพ่อเป็น
พระธรรมวิทยากร
พระธรรมวิทยากรเนี่ย
อ่า
ให้ความรู้กับเอฟ อ่า พุทธศาสนิกชนไปเที่ยวแต่ละที่ยังไงครับ
ใช่ก็คือตามสถานที่ต่างๆบางทีสถานที่แต่ละที่แต่ละที่ เส้นทางเนี่ยยาวไกลนั่งรถบางทีก็ห้าชั่วโมงแปดชั่วโมงสิบชั่วโมง ในการนั่งรถนานๆอย่างเงี้ยพระธรรมวิทยากรก็ต้องทำหน้าที่ก็คือหนึ่งอ่าภาคตอนแรกก็อาจจะนำสวดมนต์ก่อน
ครับ
อ่าสวดมนต์เสร็จแล้วก็ให้ความรู้ว่าเส้นทางแต่ละเอ่อเส้นทางที่เราเดินทางเนี่ยผ่านเมืองอะไรบ้างอะไรต่างๆ แล้วก็พอถึงสถานที่ใกล้ถึงสถานที่อ่าที่จะลงไปสักการะเนี่ยก็จะเล่าความเป็นมาว่าตรงนี้คืออะไรตรงนี้อันนี้คืออะไร
พระอาจารย์จบจากมหาลัยในอะไรในอินเดียครับ
อาตมาจบที่เมืองไทยจบที่มหาจุฬา
มหาวิทยาลัยสาขาอะไรครับ
อาสาขาพุทธศาสนา
สาขาพุทธศาสนาได้ภาษาพื้นที่พื้นถิ่นไหมครับ
พื้นถิ่นก็ยังยัง
ยัง
<laughs> เพราะว่าเพราะว่าอาตมาไม่ไม่ได้ไปอยู่ประจำโดยมากก็ไปไปไปมามา
ครับ ไปไปมามาปกติอยู่ที่ที่กรุงเทพ
ใช่ อ่าถ้าอยู่นี่ก็อยู่ที่นี่ด้วย
ครับ
อ่า
พระอาจารย์ก็เป็นคนบ้านไหนครับก่อนหน้านี้
แล้วก็ อยู่ขอนแก่น
อ้าวอยู่ขอนแก่นอำเภออะไรครับ
อ่าอำเภอน้ำพอง
<laughs> อำเภอน้ำพองนี่นะครับ
อ่า
ดรครับ มีโอกาสจะไปอินเดียอีกหรือเปล่าครับ
มีเอ่อเอ่อช่วงนี้ก็ยังยังไม่ได้ไม่ได้มีการมีแผนอะไรนะฮะไม่ไม่มีมีแผนอะไร
ครับ ครับ
ก็ถ้าหากว่าเอ่อมีโอกาสก็คิดว่าจะไปอีกครับ
นี่นะครับ มีประสบการณ์ไปอินเดียแล้ว อิ่ม เหนื่อยแต่อิ่ม
อิ่มครับอิ่มอิ่มบุญแล้วก็เอ่อการที่เราได้ไปทำสมาธิได้ไป เอ่อรับรับทราบถึงพุทธประวัติเชิงลึก นะครับนี่หลายหลายหลายด้านเนี่ยซึ่งพระวิทยากรเนี่ยนักวิทยากรที่อยู่กับเราเนี่ยถ้าสมมติว่าเราไปเจ็ดวันเนี่ยท่านจะอยู่กับเราทั้งเจ็ดวัน
ครับ
เราจะอธิบายทุกอย่างตั้งแต่พุทธประวัติตั้งสถานที่แต่ละแห่งแต่ละแห่งเนี่ยสำคัญยังไงยังไงเนี่ย ที่ไม่เคยรู้ก็รู้ได้อย่างลึกซึ้งมากเลยแล้วรวมทั้งเบื้องหลังต่างๆในการสร้างวัดไทยที่โน่นประโยชน์เพื่ออะไรมีเอ่อมีการทำบุญหลายๆรูปแบบ
ครับ ครับ
ซึ่งที่เมืองไทยไม่ได้นะครับเพราะว่าที่เมืองที่อินเดียเนี่ย ประชากรเขาโดยเฉพาะทางด้านเหนือแถวนั้นนะแถวพุทธสถานเนี่ย พวกคนอินเดียเนี่ยจะจนมาก จนมากๆเลยขนาดเนี่ยเนี่ยยกตัวอย่างนะครับที่ผมไปทำบุญเนี่ย คนอินเดีย เวลาเสียชีวิตแล้วไม่มีสตังค์เผาศพอ่ะ
อ่า
เออต้องมาขอจากวัดอ่ะ ต้องมาขอมีเยอะเลยนะที่มาขอจากวัด
พระอาจารย์วัดของพระอาจารย์มีมีไหมครับ
อย่างเช่นที่พุทธคยาเนี่ยเวลามีศพคนไทยหรือชาวต่างชาติก็ดีเนี่ยบางทีติดต่อญาติพี่น้องไม่ได้ก็ต้องอาศัยวัด
ครับ
ท่าน เลขาวัดไทยวิทยาก็คือท่านมหานิพนธ์เนี่ยก็ดูแลอำนวยความสะดวกให้ทุกอย่างตั้งแต่ติดต่องานราชการทั้งถึงสถานทูตกงสุลแล้วก็ติดต่อเรื่องเอ่อเอกสารที่จะขออนุญาต เอาศพเนี่ยทำพิธีเผาเผาเสร็จแล้วก็ส่งอัฐิกลับเมืองไทยให้
อ๋อนี่นี่คนไทยแต่สำหรับ
อ่าอ่านี่คนไทย
คนแขก
อ่าแต่ถ้าคนแก่ก็เขาเขาจะ
คนแขก
อ่าหนึ่งคืน
แล้วเผาเลย
เออหนึ่งหนึ่งวันเขาเผาเลย
ไม่มีสตังค์
อ่า
เขาขอเงินจากทางวัดเนี่ยขอปัจจัยจากทางวัดเนี่ยไปซื้อเขาเรียกก้อน
ถ่าน
ก้อนขี้วัว
ครับมาเผาไฟ
มาเผา
อ๋อ
แล้วก็เผาศพเนี่ยเอาขี้วัว ศพหนึ่งรู้สึกจะต้องใช้ประมาณสักร้อยก้อนหรือไงครับ
อ่าอ่า
ประมาณร้อยกว่าก้อน
อาจจะมีมีมีอะไรอะมีไม้ฟืนอะไรเงี้ย
อืมนะฮะ
ไม้ฟืน
แล้วก็ใช้ขี้วัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปงานนี้กันครับ <laughs> ครับ
ผมผมยังไงผมใช้เนี่ยวิธีเนี่ยนะฮะ ผมไปที่อินเดียครั้งใดเนี่ยนะผมจะถวายปัจจัยไว้กองใหญ่ๆเลย
เอาไว้เอาไว้ซื้อขี้วัวเผาศพ
เพื่อ ซื้อที่วัวเผาศพถ้าหากแขกเนี่ยยากจนให้ทางวัดช่วยเผาให้ด้วย
นี่นะครับ ริมแม่น้ำคงคาที่อ่าไฟแห่งไฟไฟอะไรนะ
ไฟไม่เคยดับ
ไฟไม่เคยดับมิ
สี่พันปี
สี่พันปีนะครับ ที่เขาเผาศพนะครับ
อ่า อ่า
นี่
อันนั้นอันนั้นอันนั้นที่คงคาแต่พุทธยาก็จะเป็นแม่น้ำเนรัญชลา
เนรัญชรา
เขาเขาเผาเขาเผาริมแม่น้ำเหมือนกัน
อ่าเหมือนกันก็คือถึงแม้ว่าไม่มีน้ำก็ก็เผาเผาตรงนั้นแหละ
ริมแม่น้ำฮะ
ครับ
อ่าพื้นพื้นทรายนั่นแหละ
เผาเสร็จแล้วก็ โกยลงไปเลย
ใช่
ที่เหลือๆ <laughs> โกยลงไปเป็น
นี่นะครับ
ก็เชิงตะกอนนี่แหละเชิงตะกอนแบบบ้านเรา
พระอาจารย์ครับก่อนจบคลิปนี้ให้คติธรรมกับคนที่ไปแสวงบุญที่อินเดียหน่อยครับ
อ่าก็ โยมอ่าได้ไป สถานที่ อ่าพุทธสังเวชนียสถานอ่า สถานที่สี่แห่งนี้ไม่ใช่ ชาวพุทธเชื้อเชิญนะ ผู้ที่เชื้อเชิญก็คือพระพุทธเจ้านะ พระพุทธเจ้าว่าอ่า กุลบุตรผู้มีจิตศรัทธาอ่า ควรที่จะไปกราบไหว้พุทธสังเวชสถานสถานที่ประสูติตรัสรู้แสดงธรรมและปรินิพพานเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกอ่าก็จะเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์อันนี้พระพุทธเจ้าตรัสเอง
ครับ
อ่าอันนี้ก็ ชาวพุทธเราจึงอ่าได้ไปกราบไหว้พุทธสังเวชสถานก็ได้ไปเห็นสถานที่ อ่าจริงๆแล้วก็ได้ไปเห็นอ่าร่องรอยอ่ารอยบาทของพระองค์อ่าที่พระองค์ได้จาริกไปตามที่ต่างๆก็ได้ไปเห็นจะได้ นำเราเรียกว่านำ ธรรมะอ่ากลับมาพิจารณาอ่าตัวของอ่าญาติโยมเองอ่าว่าอ่าเราอยู่เมืองไทยอาจจะสะดวกสบายอ่าทุกสิ่งทุกอย่างอำนวยความสะดวกพร้อมแต่ว่าเราไปที่อินเดีย อาจจะไม่พร้อมแต่เขาก็มีความสุขนะของคนอินเดีย
ครับ
อ่ายุคปัจจุบัน
พระอาจารย์ครับที่วัดสุวรรณภูมิพุทธคยันตีเนี่ยมีอะไรที่เหมือนอินเดียบ้างครับ
ก็จะนำอ่าสถานที่ที่อ่า เรียกว่าสถานอ่าสำคัญก็คือสี่แห่งก็คือสถานที่ประสูติตรัสรู้แสดงธรรมปรินิพพาน
สำคัญ
ก็มามาประดิษฐานสร้างจำลองไว้ที่นี่อย่างเช่นที่เจดีย์ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็
สร้างจำลองไว้ ครับ
อ่านำแบบจากพุทธคยาเจดีย์พุทธคยาเนี่ยมาประดิษฐานไว้ที่นี่ให้เป็นสัญลักษณ์ของพุทธศาสนาอ่าซึ่งสถานที่อย่างนี้ ตั้งใกล้กับสนามบินสุวรรณภูมิจะเห็นได้ว่าเวลาอ่าชาวไทยก็ดีชาวต่างประเทศก็ดีนั่งเครื่องลงเครื่องมองมาที่ ฝั่งด้านซ้ายมือหรืออาทางทิศตะวันออกเนี่ยก็สามารถที่จะเห็นเจดีย์เห็นสัญลักษณ์ของพุทธศาสนา
ถึงแล้ว
อ่าถือว่ามาเห็นอ่า พุทธศาสนา อ่าปกติถ้าเห็นตามโบสถ์ตามอะไรจะมองไม่ค่อยเห็นนะแต่นี่มาเห็นเจดีย์สูงเด่นเต็มเป็นสง่า
ครับ ครับ
อ่า
นี่นะครับใครมีจิตศรัทธามายังมาร่วมบุญได้นะครับวันนี้ยังมีการก่อสร้างอีกเยอะ
อ่า
เป็นนิดนึงครับ
ครับ
ก็ <coughs> สุดท้ายนะฮะ เอ่อ ตามที่ท่านดรนิวัฒน์ได้มอบพระตรงนี้ให้กับท่านอาจารย์ไปนะครับผมก็อยากจะเรียนเพิ่มเติมนิดนึงนะครับว่า พระที่ได้มอบให้ตรงนี้นะครับ <coughs> เพื่อที่จะคนที่จะได้รับไปนั้นน่ะมีความมั่นใจนะครับว่าเป็นพระอะไรมาจากไหนนะครับ ผมผมได้กราบเรียนอยู่เสมอว่าผมเองนั้นผมเป็นคนที่นิยมชมชอบพระ ยุคกลาง ซึ่งส่วนก็จะค่อนข้างตรงกับสมัยรัชกาลที่สี่นะครับเพราะฉะนั้นพระ ชุดหนึ่งที่มอบให้กับทาง หลวงพ่อไปเนี่ยก็ประมาณห้าสิบองค์นะครับ
ห้าสิบองค์ฮะ
ประมาณห้าสิบองค์ก็จะเป็นเป็นเป็นพิมพ์นี้นะครับเอ่อคือพิมพ์พระประธานแล้วด้านหลังเนี่ยมีพระราชลัญจกรของรัชกาลที่สี่คือตราแผ่นดินของรัชกาลที่สี่เลยเป็นพระที่มีความสวยงามมากนะครับเอ่อมีการปิดทองแล้วก็เอ่อ เมื่อมีการส่องขยายแล้วเนี่ยจะมีความชัดเจนว่าเป็นพระเก่าพระแท้เป็นพระสายวัง
ครับ
ที่สุดของพระสายวังแล้วก็คือพระชุดนี้
ครับ
นะถือว่าสุดยอดนะครับสำหรับคนที่ไม่นิยมชมชอบพระสายวังแต่นิยมชมชอบพระสายวัดนะครับ ผมก็ปรารภอยู่เสมอว่าผมเองนั้น ไม่ไม่ค่อยสนใจพระสายวัดเท่าไหร่เพราะผมไม่มั่นใจว่าพระสายวัดนั้นทำจบ หรือทำทำเมื่อไหร่นะครับ <coughs> เพราะว่าสมเด็จพระพุทธาจารย์พุทธาจารย์โตนั้นท่านสิ้นปี สองพันสี่ร้อยสิบห้า
ครับ
มีการทำพระต่อเนื่องมาตลอดนะครับ แต่พระที่ทางท่านอาจารย์นิวัฒน์ได้มอบให้นั้นนะครับเป็นพระที่มีความชัดเจนว่าเป็นพระสายวัด นะฮะโดย <coughs> ทำโดยสมเด็จพุทธาจารย์โตทำแล้วเนี่ยไปบรรจุกรุไว้ที่วัดกลางคลองข่อย นะครับซึ่งอาจจะทำที่วัดอินทร์แล้วบรรทุกไปบรรจุหรือยังไงอันนั้นประวัติตรงนี้ยังไม่แน่ชัด
ครับ
แต่ที่แน่ชัดก็คือพระแต่ละองค์ส่วนใหญ่จะมีรอยทับซ้อนกันอยู่เพราะว่าก่อนบรรจุกรุนั้นเขาจะเอาพระเนี่ยมาแพ็คชุดหนึ่งประมาณเก้าองค์เนี่ยจะมีรอยทับซ้อน
ครับ
แล้วก็พระแต่ละองค์นั้นจะมีรอย เอ่อมีการลงรักและปิดทองอยู่สามจุดนะครับเพราะพระชุดนี้จะมีความชัดเจนว่าเป็นพระกรุ
ครับ
เป็นพระวัดระฆังที่นำไปใส่กรุที่วัดกลางคลองข่อย นะฮะ <coughs> หรือบางองค์อาจจะเป็นพระที่วัดอินทร์ก็ได้เพราะเป็นพระลักษณะคล้ายคลึงกัน นะซึ่งตรงนี้อยู่ประมาณอีกร้อยองค์นะครับซึ่งทางวัดทางท่านอาจารย์ได้รับไปตรงนี้ถือว่าเป็นสุดยอดของสมเด็จวัดระฆังแล้วครับ
นี่นะครับ
นะฮะ ชัดเจนครับ
ก็ใครไปร่วม
ที่สุดแล้วครับ
บินไปร่วมบุญที่
ใครได้ไปก็ถือว่าโชคดีครับครับ
บินไปร่วมบุญที่กรุงกบิลพัสเลยนะครับ
ครับ ถือว่าโชคดีครับ
ครับผม
หรือมาที่นี่สุวรรณภูมิ
หรือ หรือมาที่วัดสุวรรณภูมิ พุทธชยันตีนะครับ พระอาจารย์ครับเว็บไซต์ของวัดที่กบิลพัสชื่อวัดเว็บไซต์อะไรครับ
อ่า ยังไม่
ยังไม่มี Facebook ก็ไม่มีใช่ไหมครับ
ไม่ทำ
นี่นะครับ แล้วติดตาม Facebook พระอาจารย์ได้ยังไงครับ
อ่า ที่จะมีเดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้
ชื่อชื่ออะไรครับ พูดตรงนี้เผื่อ
เดี๋ยวส่งให้
ชื่อชื่อ Facebook อะไรครับ
ปราโมท
พระพระปราโมท
อ่าปราโมทปีกลม
ครับผม นี่นะครับ ขอบคุณครับดรครับ ขอบคุณพระอาจารย์ครับ ขอบคุณอาจารย์บำเพ็ญครับผม สวัสดีครับ
สาธุสาธุโมทนา